วันพีชทอล์ค แชงคูสคุยอะไรกับห้าผู้เฒ่า โจรสลัดคนหนึ่งที่แชงคูสพูดถึงคือใคร คลิปนี้มีเนื้อหาอ้างอิงบางส่วนสปอยจนถึงจบศึกการต่อสู้ระหว่างลูฟี่และไคโดครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Manga ไดอารี่ เพราะการ์ตูนให้อะไรมากกว่าที่เราคิด สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น Series วันพีช Talk ซึ่งจะเป็น Series ที่เราจะมาคุยกันสบายๆในเรื่องราวเกี่ยวกับวันพีชมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็อย่าได้ถือสานะครับ และสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาคุยกันในหัวข้อแชงคูสคุยอะไรกับห้าผู้เฒ่าที่แมรี่จัว โจรสลัดคนหนึ่งที่แชงคูสพูดถึงคือใครกันแน่ โจรสลัดคนนี้นะครับมีความสำคัญมากมายขนาดที่ต้องลงทุนมาเพื่อพบปะพูดคุยกับห้าผู้เฒ่าเลยอย่างนั้นหรือ จะเป็นลูฟี่ หนวดดำ บากี้ หรือว่าใครกันที่เราอาจจะคาดไม่ถึงกันเลยทีเดียว และก่อนที่จะไปรับฟังเนื้อหาทั้งหมดอย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ยังมี Series เกี่ยวกับวันพีชมาพูดคุยกับเพื่อนๆ ทั้ง Series ไขปริศนาสมบัติลับวันพีช Series วันพีชเจาะลึก แล้วก็ Series วันพีช Talk อย่างคลิปนี้เป็นต้นครับ เอาละครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าในช่วงภาคงานประชุมริเวอรี่ซึ่งเป็นงานประชุมที่จะจัดขึ้นทุกๆสี่ปีในโลกวันพีชในภาคนี้นะครับก็มีหลายเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นมากมาย ซึ่งหนึ่งในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็น่าสงสัยมากๆ นั่นก็คือการเคลื่อนไหวของบุคคลคนหนึ่ง คนคนนั้นก็คือผมแดงแชงคูสหนึ่งในสี่จักรพรรดิของเหล่าโจรสลัด ที่อยู่ๆก็ขึ้นมาถึงแมรี่จัวและเข้ามาอยู่ในปราสาทเพนเจียในห้องแห่งอำนาจ เพื่อขอเข้าพบและพูดคุยกับกลุ่มห้าผู้เฒ่า เรื่องราวที่แชงคูสอยากจะมาคุยกับห้าผู้เฒ่าก็คือเรื่องราวของโจรสลัดคนหนึ่ง จนเรื่องราวดำเนินมาถึงตอนนี้ณเหตุการณ์ปัจจุบันที่ลูฟี่เอาชนะไคโดไปได้แล้ว ก็ยังไม่มีใครรู้เลยนะครับ ว่าโจรสลัดคนหนึ่งที่แชงคูสพูดถึงคนนี้ คือใครกันแน่ โจรสลัดคนนี้มีความสำคัญอะไร ถึงขนาดต้องมาพูดคุยกับกลุ่มห้าผู้เฒ่า ที่มีอำนาจสูงที่สุดในโลกแบบนี้ ซึ่งโจรสลัดคนที่ว่านั้น ก็มีคนที่ตกเป็นเป้าสงสัยด้วยกันหลายคน เราจะมาค่อยๆไล่เรียงกันนะครับว่ามีใครบ้างและผู้ต้องสงสัยคนแรกจะเป็นใครไปไม่ได้เลย ก็คือลูฟี่พระเอกของเรื่อง และเรื่องที่คนสงสัยกันก็คือแชงคูสเข้าไปพูดคุยกับห้าผู้เฒ่า เกี่ยวกับเรื่องราวของลูฟี่ เรื่องราวของผลนิกานิกาหรือเปล่า และผู้ต้องสงสัยคนที่สอง ก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่ร้อนแรงเช่นกัน เขาคนนั้นก็คือบากี้ ตัวตลกพันเลียว ที่ในเรื่องณปัจจุบันนะครับ บากี้เป็นหนึ่งในสี่จักรพรรดิ และเรื่องราวที่แชงคูสเข้าไปพบปะ เพื่อพูดคุยกับกลุ่มห้าผู้เฒ่าก็คือต้องการที่จะดันให้บากี้เป็นหนึ่งในสี่จักรพรรดิหรือเปล่า และผู้ต้องสงสัยคนที่สามก็คือลูกของหนวดขาว เอ็ดเวิร์ดวีวิล หนึ่งในเจ็ดเทพโจรสลัด ที่ในช่วงเวลานั้นก็กำลังร้อนแรงมาก เพราะว่าไล่ทำลายกองเรือของหนวดขาวไปมากมาย เพื่อค้นหาสมบัติลับของหนวดขาว และผู้ต้องสงสัยคนสุดท้าย เรียกได้ว่าเป็นตัวเต็งของทั้งหมด เพราะว่ามีประเด็นกับแชงคูสอยู่ คนคนนั้นก็คือหนวดดำ ชายผู้กินผลปีศาจได้สองผล และเป็นคนที่ฝากรอยแผลไว้บนหน้าของแชงคูสซึ่งที่จริงนะครับผู้ต้องสงสัยก็คงมีมากกว่านี้แต่ผมจะขอยกมาแค่นี้เพราะว่าดูเข้าเขาแล้วก็มีประเด็นที่สุดส่วนโจรสลัดคนนั้นจะเป็นใครเราก็ค่อยๆมาดูกันครับ และคำตอบของเรื่องนี้ก็อยู่ที่การเคลื่อนไหวทั้งหมดของแชงคูสว่าตลอดมาในเนื้อเรื่องแชงคูสได้เคลื่อนไหวอะไรที่สำคัญบ้างการเคลื่อนไหวของแชงคูสที่มีส่วนสำคัญมากในช่วงหลังๆได้แก่การเข้าไปพบปะพูดคุยกับหนวดขาวให้หยุดยั้งไม่ให้เอสไปไล่ตามจับหนวดดำเพราะว่าแชงคูสในตอนนั้นมีลางสังหรณ์แล้วก็มองออกอยู่แล้วว่าหนวดดำจะต้องมีแผนการอะไรบางอย่างทั้งการที่แอบซ่อนเก็บงำฝีมือไว้อาศัยอยู่ในเรือหนวดขาวเฝ้ารอที่จะได้รับพลังบางอย่างแล้วพอได้รับพลังมาก็คงจะใช้พลังนั้นไต่เต้าไปสู่จุดสูงสุดซึ่งหนวดขาวนะครับจะต้องเป็นหนึ่งในเป้าหมายของหนวดดำแน่ๆและการที่เอสออกไปตามล่าหนวดดำตามลำพัง และด้วยความที่ประเมินฝีมือของหนวดดำผิดไปเอสมีสิทธิ์ที่จะเสียท่าให้กับหนวดดำแน่ๆเพราะว่าถ้าเกิดการปะทะกันขึ้นแล้วหนวดดำเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ หนวดดำจะต้องยิ่งได้ใจและเริ่มทำตามแผนการของเขาอย่างเต็มที่แน่นอนโดยที่ไม่สนวิธีการและคุณธรรมอะไรทั้งสิ้นดูได้จากลักษณะนิสัยของหนวดดำที่เฝ้าอดทนรออย่างเนิ่นนานขนาดนี้แล้วถ้าเป็นแบบนั้นจริงเรื่องราวหลังจากนี้จะต้องยุ่งวุ่นวายมากแน่ๆยุคสมัยแห่งความบ้าคลั่งจะต้องเกิดขึ้นอีกและไม่มีใครจะหยุดยั้งมันได้แล้วซึ่งนี่ก็คือคำพูดที่แชงคูสพูดกับหนวดขาวก่อนที่จะมีการเข้าปากดาบกันและการเคลื่อนไหวต่อมาของแชงคูสก็คือการไปหยุดยั้งไคโดไม่ให้มาร่วมวงการต่อสู้ในศึกที่มารีนฟอร์ดซึ่งไคโดนะครับตัวเขาเองก็ต้องการสงครามเต็มรูปแบบอยู่แล้วคงไม่มีสนามรบไหนที่น่าสนุกเท่ากับสนามรบที่มีทั้งหนวดขาวและทหารเรือและถ้าหากไคโดได้มาร่วมศึกที่มารีนฟอร์ดจริงความเสียหายที่เกิดขึ้นจะต้องมากมายกว่านี้มากเป็นทวีคูณจะต้องมีคนบาดเจ็บล้มตายมากมายจากศึกการต่อสู้ครั้งนี้ และการเคลื่อนไหวของแชงคูสที่แสดงให้เห็นถึงเจตนาที่สำคัญของเขานั่นก็คือการมาหยุดยั้งสงครามที่มารีนฟอร์ดหลังจากที่เขาหยุดยั้งไคโดได้แล้วแชงคูสก็รีบมาที่มารีนฟอร์ดเพื่อหยุดยั้งการต่อสู้ของโจรสลัดและทหารเรือที่กำลังบ้าคลั่งถึงจุดนี้นะครับการต่อสู้ไม่ได้ต่อสู้เพื่อการแพ้ชนะแล้วแต่มันคือการต่อสู้เพื่อฆ่าอีกฝ่ายหนึ่งให้ตายทำลายอีกฝ่ายหนึ่งให้สิ้นซากยิ่งการต่อสู้ดำเนินต่อไปก็ยิ่งมีแต่ความเสียหายและจากการเคลื่อนไหวของแชงคูสทั้งหมดที่ผมเล่าให้เพื่อนๆฟังนี้ถ้าเราลองสังเกตแล้วก็วิเคราะห์กันดูดีๆแล้วก็จะพบว่าแชงคูสมีเจตนาและวัตถุประสงค์ในการที่จะรักษาสมดุลความสงบสุขของโลกไว้ไม่ได้ต้องการให้โลกเข้าสู่ความวุ่นวายบ้าคลั่งป่าเถื่อนจนถึงขั้นเกิดศึกสงครามที่จ้องจะทำลายอีกฝ่ายให้สิ้นซากแชงคูสนะครับถึงแม้ว่าตัวเขาจะเป็นหนึ่งในสี่จักรพรรดิของเหล่าโจรสลัดแต่การเคลื่อนไหวของเขานั้นเป็นเหมือนกับตัวกลางที่เชื่อมระหว่างรัฐบาลโลกและโจรสลัดพยายามรักษาสมดุลความสงบของโลกไว้โดยเฉพาะฝั่งของโจรสลัดให้ยังคงอยู่ในกฎเกณฑ์การทะเลาะกันที่ยังมีขอบเขตถ้าจะพูดกันให้เห็นภาพชัดๆก็คงประมาณว่าความขัดแย้งของแต่ละกลุ่มโจรสลัดถ้าจะทะเลาะกันก็ทะเลาะกันไป แชงคูสก็คงไม่ได้ไปยุ่งอะไรมันเป็นเรื่องธรรมชาติแต่ถ้ามีการเคลื่อนไหวอะไรที่ดูแล้วมีแนวโน้มจะทำให้โลกเกิดความวุ่นวายป่าเถื่อนแล้วก็บ้าคลั่งแชงคูสจะเริ่มเคลื่อนไหวในทันทีเพื่อไม่ให้เหตุการณ์ทุกอย่างมันบานปลาย ตรงนี้ก็ต้องขออธิบายเพิ่มเติมว่าโลกของโจรสลัดในวันพีชณปัจจุบันถึงแม้ว่านะครับจะมีโจรสลัดมากมายมีการแย่งชิงอำนาจกันของพวกกลุ่มโจรสลัดแต่การทะเลาะกันของพวกโจรสลัดพวกเขาก็มีกฎเกณฑ์บางอย่างที่ต่างคนต่างก็ยอมรับ การทะเลาะกันนะครับก็เป็นเพียงการทะเลาะของกลุ่มแต่เมื่อเกิดการแพ้ชนะขึ้นต่างคนก็ต่างแยกย้ายไปใช้ชีวิตเป็นโลกที่มีความขัดแย้งนะครับเป็นเรื่องปกติแต่ไม่ถึงกับบ้าคลั่งป่าเถื่อนไร้ซึ่งกฎเกณฑ์และในการเคลื่อนไหวครั้งล่าสุดของแชงคูสที่เดินทางมาพบกับห้าผู้เฒ่าวัตถุประสงค์และเจตนาของแชงคูสก็คงไม่ต่างกันกับทุกครั้งนั่นก็คือป้องกันไม่ให้โลกเกิดความวุ่นวายและความบ้าคลั่งซึ่งเรื่องของโจรสลัดคนหนึ่งที่แชงคูสถึงขนาดต้องเดินทางเข้ามาพบกับห้าผู้เฒ่าคนคนนี้นะครับจะต้องมีส่วนสำคัญของความวุ่นวายและความบ้าคลั่งของโลกที่กำลังจะเกิดขึ้นในภายภาคหน้าแน่ๆและคนคนนี้จะต้องเป็นคนสำคัญมากเป็นคนระดับตำนานไม่ใช่โจรสลัดธรรมดาที่อาจจะมีคนเพียงไม่กี่คนที่รู้จักและห้าผู้เฒ่านี้จะต้องรู้จักโจรสลัดคนนี้แน่ๆเพราะว่าห้าผู้เฒ่าเนี่ยครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้กุมอำนาจของโลกน่าจะต้องรู้เรื่องราวทั้งหมดของโลกเป็นอย่างดีรวมทั้งห้าผู้เฒ่าก็เป็นคนที่มีอายุเยอะการที่จะรู้เรื่องราวในโลกเยอะก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรซึ่งโจรสลัดคนที่ว่านี้ไม่ใช่ลูฟี่แน่ๆครับเพราะว่าแชงคูสก็คงไม่ได้อยากให้ใครรู้ว่าตัวเองมีสายสัมพันธ์ยังไงกับลูฟี่บ้าง การเคลื่อนไหวของลูฟี่แม้ว่าจะมีส่วนทำให้สมดุลของโลกอาจจะถูกทำลายลงไปในฝั่งของโจรสลัดแต่ก็เป็นการถูกทำลายโดยธรรมชาติไม่ได้ทำให้เกิดผลกระทบอะไรมากมาย กลุ่มของลูฟี่ก็แค่กลุ่มของโจรสลัดที่บ้าสมบัติต้องการที่จะค้นหาสมบัติลับวันพีชก็เพียงเท่านั้นลูฟี่ไม่ได้เป็นตัวอันตรายต่อความสงบสุขของโลกแต่เป็นอันตรายแค่กับเฉพาะกลุ่มห้าผู้เฒ่ารัฐบาลโลกกับเรื่องราวร้อยปีแห่งความว่างเปล่าเท่านั้น แล้วยิ่งดูจากการกระทำของห้าผู้เฒ่าที่สั่งให้พวก ซี พี ซีโร่ จัดการลูฟี่ในศึกที่วาโนะเป็นหลักฐานที่ชัดเจนเลยนะครับว่าแชงคูสเนี่ยไม่ได้ไปคุยเรื่องลูฟี่แน่นอน แล้วโจรสลัดที่ว่าคนนี้ก็ไม่ใช่บากี้ด้วยเช่นกันถ้าจะบอกว่าแชงคูสอ่านเกมออกรู้ว่าเส้นทางการเดินเรือของลูฟี่จะต้องผ่านวาโนะแล้วต้องปะทะกับไคโดสุดท้ายแล้วลูฟี่จะต้องผ่านไคโดมาได้แน่ๆและเมื่อถึงตอนนั้นสมดุลของสี่จักรพรรดิก็มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนมือก็เลยพูดคุยกับห้าผู้เฒ่าให้ทำการดันบากี้ให้กลายเป็นสี่จักรพรรดิเรื่องนี้นะครับผมคิดว่าเป็นไปไม่ได้เช่นกันเพราะการที่ใครจะขึ้นเป็นสี่จักรพรรดิมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับรัฐบาลโลกเลยตำแหน่งสี่จักรพรรดิมันเป็นการยอมรับของผู้คนทั่วไป และเหล่าโจรสลัด พูดกันให้เห็นภาพชัดๆ มันก็คือตำแหน่งที่พวกโจรสลัดตั้งกันขึ้นมาเองนั่นแหละ ต่อให้รัฐบาลโลกอยากจะเข้าไปแต่งตั้งใครเป็นศิษย์จักรพรรดิก็ทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าสิทธิ์ขาดและอำนาจอยู่ที่ผู้คนทั่วไปไม่ใช่รัฐบาลโลก แล้วโจรสลัดคนที่ว่านี้ก็ไม่ใช่คนที่อ้างตัวว่าเป็นลูกของหนวดขาว เอ็ดเวิร์ดวีวิลแน่นอน เพราะต่อให้นะครับตัวเขามีฝีมือที่เก่งกาจเหมือนกับหนวดขาวตอนหนุ่มๆ แต่การเคลื่อนไหวของเขานะครับ ก็ไม่ได้สร้างความวุ่นวายและผลกระทบให้กับความสงบของโลกมากนัก เพราะว่าสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวก็คงโดนใครสักคนจัดการได้เอง ไม่ต้องถึงมือแชงคูสหรือถึงมือพวกห้าผู้เฒ่าก็ได้ แล้วคราวนี้เราก็มาถึงคนสุดท้ายที่เป็นตัวเต็งแบบสุดๆ นั่นก็คือหนวดดำที่การเคลื่อนไหวของเขาสร้างผลกระทบกับโลกมากที่สุด เพราะว่ากระทบทั้งเหล่าโจรสลัด ทหารเรือรัฐบาลโลกแล้วก็ประชาชน การเคลื่อนไหวของหนวดดำมีทิศทางที่จะนำโลกไปสู่ความบ้าคลั่งและวุ่นวาย ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่แชงคูสไม่ต้องการให้เกิดขึ้นที่สุด แต่ว่านะครับโจรสลัดคนหนึ่งที่แชงคูสมาเพื่อพบและพูดคุยกับห้าผู้เฒ่า คนคนนั้นกลับไม่ใช่หนวดดำ เพราะว่าต่อให้หนวดดำจะอันตรายจริง แต่สถานะที่หนวดดำอยู่ณตอนนี้ก็คือโจรสลัดที่ถูกเฝ้าระวังจากรัฐบาลโลกและทหารเรืออยู่แล้ว ต่อให้บอกพวกห้าผู้เฒ่าไปก็คงทำอะไรไปไม่ได้มากกว่านี้ หรือจะให้รัฐบาลโลกยกพลไปถล่มหนวดดำก็คงทำไม่ได้เช่นกัน เพราะว่าทหารเรือเนี่ยครับมีเรื่องอื่นที่ต้องทำแล้วก็ต้องให้ความสำคัญมากกว่าการยกกำลังพลทั้งหมดไปจัดการโจรสลัดเพียงแค่กลุ่มเดียว แต่โจรสลัดคนหนึ่งที่แชงคูสพูดถึงนี้ เป็นคนที่เป็นจุดกำเนิด เจตนารมณ์แรกเริ่มของยุคสมัยแห่งความวุ่นวายและบ้าคลั่งต่างหาก และคนคนนั้นก็คือร็อคดีซีเบคนั่นเอง อดีตศัตรูตัวฉกาจของเจ้าแห่งโจรสลัดโกลดีโรเจอร์ และเป็นโจรสลัดที่เคยก่อความวุ่นวายและสร้างยุคสมัยแห่งความบ้าคลั่งในอดีต เมื่อกว่า สี่สิบ ปีก่อน ซึ่งชื่อและชั้นของล็อกนั้นถือว่าเป็นตำนาน ร็อคดีซีเบคคือคนที่ต้องการจะเป็นราชาของโลกในสมัยอดีต ในยุคสมัยของเขานั้นน่าจะเป็นยุคสมัยที่โหดร้ายแล้วก็ป่าเถื่อนมาก จนจินตนาการกันไม่ออกเลยทีเดียว ขนาดพวกเดียวกันเองก็ยังฆ่าได้ จนเป็นเรื่องปกติของกลุ่ม ถ้าเป็นแบบนั้นจริงนะครับ คนที่ไม่ใช่พรรคพวกก็คงไม่ต้องเหลือความปราณีอะไรเลย แล้วยิ่งถ้าเราดูจากคำพูดของเซนโงคุที่บอกว่าในสมัยนั้นไม่ว่าใครก็น่าจะเคยได้ยินข่าวลือของล็อกอยู่บ้าง ว่าพวกนั้นเป็นภัยคุกคามที่น่าสะพรึงกลัวมากมายขนาดไหน นั่นแสดงให้เห็นเลยว่ายุคสมัยนั้นมันบ้าคลั่งมากมายจริงๆ เบาะแสของร็อคดีซีเบคที่เซนโงคุบอกก็คือ ตัวเขานั้นไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้ว ซึ่งในความหมายเนี่ยก็คงจะตายไปแล้ว แล้วถ้าเราลองวัดจากระดับชั้นความน่าเกรงขาม แล้วก็ชื่อเสียง ชื่อของล็อกที่สร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คน แค่เพียงได้ยินก็หวาดกลัวแล้ว ระดับเดียวกันกับเจ้าแห่งโจรสลัดโกลดีโรเจอร์และหนวดขาวเลย ดีไม่ดีนะครับ ชื่อเสียงความน่ากลัวอาจจะมากกว่าโกโรเจอร์ด้วยซ้ำในแง่ของความร้ายกาจที่เคยเป็นผู้นำของสามในสี่จักรพรรดิและการที่เรื่องราวของล็อกเป็นเรื่องราวเมื่อนานมาแล้วมีเพียงแค่คนรุ่นเก่าเท่านั้นถึงจะรู้จำนวนคนที่รู้และจำได้ก็คงมีน้อยมากแบบที่กราฟบอกแชงคูสที่เกิดไปทันยุคนั้นนะครับก็คงได้ยินเรื่องราวของร็อคดีซีเบคและยุคสมัยอันบ้าคลั่งจากปากของกัปตันของเขาโกลดีโรเจอร์และก็รองกัปตันคือราชานรกเรลลี่ซึ่งในตอนแรกแชงคูสก็คงแค่สงสัยถึงตัวตนของหนวดดำแต่พอเหตุการณ์ผ่านมาเรื่อยๆหลายๆการกระทำของหนวดดำคงทำให้แชงคูสนึกถึงเรื่องราวที่เขาเคยได้ยินมา หนวดดำที่รุ่นราวคราวเดียวกับแชงคูสไปรู้เรื่องราวของล็อกมาจากไหนแล้วทำไมถึงถอดแบบและได้รับอิทธิพลจากล็อกมากมายขนาดนี้ราวกับว่าร็อคดีซีเบคคนนี้เป็นคนที่อยู่ใกล้ๆตัวหนวดดำแต่ว่าไม่มีใครรู้และถ้าลองสืบเบาะแสจากหนวดดำจะต้องเจอร่องรอยของล็อกแน่นอนและสิ่งที่แชงคูสกำลังสงสัยนั่นก็คือบางทีแล้วร็อคดีซีเบคคนนี้อาจจะยังไม่ตายแล้วก็มีชีวิตอยู่ที่ไหนสักแห่ง และเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวของหนวดดำอีกทีหนึ่งเพราะจากการเคลื่อนไหวของหนวดดำทั้งหมดเรียกได้ว่าถอดแบบร็อคดีซีเบคคนนี้มาทั้งหมดเลยทั้งเกาะฮาจิโนสึที่เป็นฐานกำลังการรวมตัวของเหล่าวายร้ายในกลุ่มความรุนแรงความบ้าคลั่งการไม่เลือกวิธีการที่จะเป็นราชาของโลกใบนี้ทำได้แม้แต่เรื่องราวที่ชั่วร้ายอย่างการฆ่าพรรคพวกและฆ่าผู้มีพระคุณของตัวเองอย่างหนวดขาวการที่แชงคูสต้องเอาเรื่องราวนี้ไปบอกห้าผู้เฒ่าน่าจะเป็นความคิดที่ดีและถูกต้องเพราะว่าพวกเขาคือผู้กุมอำนาจของโลกรู้เรื่องราวทุกอย่างบนโลกใบนี้แล้วก็เป็นคนรุ่นเก่าที่ต้องรู้เรื่องราวของล็อกอยู่แล้วการที่กลุ่มห้าผู้เฒ่ารับรู้ถึงตัวตนของล็อกที่อาจจะกำลังกลับมาและยังไม่ตายจะได้เตรียมตัวรับมือและวางแผนได้ถูกเพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้เตรียมใจไว้นะครับเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นจะไม่สามารถทำอะไรได้ทันเลยถ้าหากว่าร็อคดีซีเบคคนนี้ยังมีชีวิตอยู่จริงๆแล้วก็อยู่เรื่องราวเบื้องหลังของทั้งหมดโลกหลังจากนี้จะต้องวุ่นวายมากแน่ๆถ้าเรายังจำคำพูดของแชงคูสได้ในตอนที่เขาไปพูดคุยกับหนวดขาวให้ทำการหยุดยั้งเอสประโยคที่แชงคูสพูดก่อนที่เขาจะปาดาบกับหนวดขาวก็คือถ้าปล่อยไว้แบบนี้ยุคสมัยที่บ้าคลั่งมันจะไม่มีใครหยุดมันได้แล้วนะและ part ต่อจากนี้ก็อยากจะคุยกันสักเล็กน้อยเกี่ยวกับประเด็นที่เราพูดคุยกันในคลิปนี้ครับก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวจะเป็นไปตามแบบที่ผมวิเคราะห์ชวนคุยกับเพื่อนๆหรือไม่ก็ถือซะว่านะครับมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันสนุกๆส่วนประเด็นที่ว่าร็อคดีซีเบคทำไมถึงยังไม่ตายแล้วจะกลับมาได้ยังไงนั้นส่วนตัวผมในตอนนี้ก็คิดไม่ออกเลยจริงๆแต่ว่านะครับเรื่องราวในโลกวันพีชมันเต็มไปด้วยความแฟนตาซีมากมายจากพลังพิเศษและข้อมูลทั้งหมดที่มีในวันพีชตอนนี้ มันก็มีความเป็นไปได้หมด หรือไม่นะครับ ล็อกอาจจะตายไปแล้วจริงๆ แต่คนที่สานต่อเจตนารมณ์ของล็อก ก็คือรองกัปตันของกลุ่ม ที่เราก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นใคร แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะครับ แล้วการที่หนวดดำคลั่งล็อกแล้วก็เลียนแบบล็อกทุกอย่างแบบนี้ ผมคิดว่าอย่างน้อยๆ หนวดดำจะต้องเคยเจอตัวล็อก เคยพูดคุย หรือไม่ก็ต้องได้รับบันทึกลับอะไรจากล็อกมาสักอย่าง ถึงได้รู้เรื่องราวมากมายขนาดนี้ และการปูเนื้อเรื่อง เรื่องการกลับมาของกลุ่มล็อกที่หลายคนหวาดกลัว รวมทั้งความน่ากลัวป่าเถื่อน ของยุคสมัยที่บ้าคลั่งในอดีต มันก็ทำให้ผมอดคิดไม่ได้เลยจริงๆ ว่าล็อกอาจจะยังไม่ตายแล้วจริงๆก็ได้ แล้วจะต้องกลับมามีบทบาทในเนื้อเรื่อง นี่นะครับ ผมคิดว่ามันเป็นการปูบทตัวละคร ที่จะต้องมาสู้กับแชงคูส ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริง ผมคิดว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้ออยู่เหมือนกัน ทั้งชื่อชั้นและบารมีเลย ก็อยากจะให้เพื่อนๆ มาช่วยกันคิดวิเคราะห์กัน เพราะนี่นะครับก็คือเสน่ห์ของการ์ตูนเรื่องวันพีช ส่วนถ้ามีความเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันที่ด้านล่างนี้ได้ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ซีรีส์ไขปริศนาสมบัติลับวันพีช ซีรีส์ที่ผมจะพาเพื่อนๆ ไปไขปริศนาว่าวันพีชคืออะไร ถ้าใครสนใจผมก็จะใส่ลิงก์ไว้ที่ description ด้านล่าง แล้วก็ในคอมเมนต์ที่ด้านล่างด้วยนะครับ กดเข้าไปดูกันได้ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่อยู่ฟังจนจบ สวัสดีครับ